สวัสดีค่ะ นัทมาลิสาค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการเคล็ดลับนักร้องนะคะ รายการที่จะนำเคล็ดลับดีๆในการร้องเพลงเนี่ยมาฝากทุกท่านค่ะ เจอกันเป็นประจำนะคะ แต่ถ้าจะเป็นวันไหนบ้างเนี่ยยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ทางแฟนเพจด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะอัปเดตวันในการสอนเนี่ยรวมไปถึงว่าเป็นเพลงอะไรบ้างเนี่ยหน้าแฟนเพจนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้มานำวิธีการในการร้องเพลงเนี่ยไปปรับใช้กันนะคะเน้นย้ำกันเช่นเคยเลยนะคะ ในทุกๆครั้งในทุกๆไลฟ์นะคะ วิธีการที่หนูได้นำมาบอกต่อให้กับทุกท่านเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้มาเพื่อที่จะฟันธงด้วยนะคะ แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยนำไปปรับใช้กันได้จริง เพราะในองค์ประกอบของในหนึ่งเพลงเนี่ยก็มีอีกหลายมุมหลายมิตินะคะ ที่เป็นองค์ประกอบที่จะทำให้เพลงเพลงหนึ่งสมบูรณ์ได้ หรือเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้เราเนี่ยร้องเพลงในเพลงเพลงนั้นดีขึ้นได้ ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของการ ปรับคำร้องนะคะ แต่ยังมีอีกอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หนูเองก็จะนำวิธีการที่หนูรู้สึกว่าทุกคนดูแล้วเนี่ยสามารถนำไปฝึกร้องกันได้จริงๆเนี่ยนำมาบอกต่อนะคะ ก็คงจะไม่เป็นวิธีการที่ยากจนเกินไปนะคะเพื่อให้ไลฟ์เนี่ยมีความกระชับด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดสอนละเอียดยิบนี่ <laughs> ผ่านไลฟ์นี้ไม่น่าจะเพียงพอนะคะ ถูกอกถูกใจเห็นว่าเอ๊ะอันนี้ดีเนี่ยน่าจะลองปรับใช้ดูหรือว่าน่าจะลองฝึกร้องตามเนี่ยก็สามารถฝึกตามกันได้นะคะสำหรับผลงานเพลงนะคะที่เราจะใช้เรียนใช้สอนกันในวันนี้ค่ะ ชื่อว่าผลงานเพลงปลูกรักค่ะ มาดูรายละเอียดสำหรับผลงานเพลงนี้กันนะคะ ปลูก ปลูกรัก เหมือนทิ้งลงหนึ่งคำก่อนนะคะ แล้วถึงมาต่อคำว่ารักนะคะ ปลูก มาจบคำปลูกก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเป็นรัก นะคะ อุตสาห์พิทักษ์ แต่ก็พอนะคะ รักษาไว้ ไว้เล่นเสียงค่ะ รัก อันนี้ก็แตะเหมือนกันค่ะ คำว่ารัก นะคะ รักษาไว้ ชื่นชอบ เสียงเดียวกันนะคะ โน้ตเดียวกัน ตือดือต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 ือ ชื่นชอชูใบ ปลูกรักไว้ไหม ดอมด ม ไม่ต้องร้องตามหนูก็ได้นะคะเอ่อ ชื่อชื่นชอบรักษารักษาไว้ ชื่นชอบอันนี้คือที่หนูบอกว่าเป็นเสียงเดียวกันเนี่ยเพื่อที่จะให้เป็นแนวในการยึดเสียงนะคะชื่นชอชื่นชอชื่นชอตือรือชื่นชอ ชูใบ ปลูกรักไว้ ปลูกรักไว้ จะร้องเป็นไว้หรือไวก็ได้นะในมุมหนูนะเพราะว่า มันจะต้องมีแรง มันจะต้องมีแรงเหลือๆค่ะมา มาปีนมาโหนคำว่าหมายด้วยนะคะ ปลูกรักไว้ไหม นอกจากจะปีนแล้วก็ ไม้ ดอมดม สำคัญนะคำว่าหมาย ไม้ ดอมดมดอมดมก็ได้หรือจะเป็นดอมดม ก็ได้นะพรวนดินรดน้ำเช้าค่ำ ค่ำ กดลงด้วยนะคะเช้าเช้าค่ำ พรำชม แดดลมมีให้ โยนได้ค่ะมีให้พัดส่อง ดอกใบ ตัวถนอมค่ะถ้าจะร้องเป็นถนอมเลย ฉันถนอมออมไว้ก็อาจจะไปได้นะคะอาจจะติดนิดนึงนะคะอาจคือถ้าง่ายขึ้นก็อาจจะเป็นฉันถนอมออมไว้บิดบิดคำว่าถนอมนะคะ ชื่นชู ชื่นชูชูใจมีได้มังเมินมีได้มีได้มีได้มังเมิน ตัวมีได้ค่ะ ตื้อดือ เสียงเดียวกันนะคะโน้ตเดียวกันมีได้มังเมิน โอ้ รัก ต่อเนื่องนะคะอันนี้โอ้รัก น่าน้อยใจนัก รักรังลา น่าน้อยใจนักนา นานาน้อยใจนักนะคะถ้าเป็นนาน้อยใจนักถ้าท่านใดชอบก็สามารถใช้ได้นะคะแต่ท่านใดมุมหนูเนี่ย หนูว่า ถ้าร้องเป็นนาน้อยใจนักมันจะใช้ระยะที่เยอะกว่านิดนึง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นหนูนะหนูอาจจะร้องเป็นนาน้อยใจนักเป็นแบบนี้ไปนะคะ อาจจะไม่ลงหน้าหนักอาจจะไม่ลงหน้าแบบเต็มคำชัดมากอะไรเงี้ยค่ะ นาน้อยใจนักไปได้ค่ะถ้าจะไป นะอยู่ที่เรานะคะอยู่ที่เรานะอยู่ที่เราชอบด้วยนะคะ นาน้อยใจนักก็ได้จะเป็นนาน้อยใจนัก มัน มันเล็กๆน้อยๆจริงๆอะค่ะลองปรับกันดูนะคะจะเป็นนาน้อยใจนักนาน้อยใจนัก ไปได้เลยนะคะเลือกได้เลยนะคะ รักรังลารักรังลา ล้างลาอ่า เชื่อมโยงกันต่อเนื่องกันนะคะรักอันนี้แตะก็พอ ปกปักรักษา ปลูกเจ้ามา หวัง อันนี้ไม่ต้องแบ่งลมนะคะปลูกปลูกเจ้ามาหวัง เหมือนกับหมายนะคะ หวัง ชมเพลิน เฝ้าคอยน้อยใจมิได้ ไม่ได้โยนไปเลยนะคะ นะอย่างเช่นคำว่าล่วงเนี่ยถ้าจะเป็นล่วงเกิน ก็อาจจะไปได้นะ อาจจะไปได้นะคะลองปรับดูนะถ้าเกิดอย่างที่หนูบอกเลยค่ะขึ้นอยู่กับว่าท่านใดจะชอบแบบไหนถ้าเป็นหนูร้องหนูอาจจะร้องแค่ ล่วงเกินแบบนี้ก็ถ้าสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเท่านี้หนูพอแล้วนะคะสำหรับมุมหนูนะ เจริญแล้วรักทำลาย ทิ้งเสียงก็พอค่ะ จิตตรม ตรงไหนที่หนูไม่ได้แบ่งลมเนี่ยสามารถแบ่งเองได้เลยนะคะบางบางอันหนูอาจจะไม่ได้แบ่งให้ทั้งหมดนะคะ จิตตรมรักเคยชมกลับช้ำเล่นได้ค่ะคำนี้ช้ำยิ่งช้ำช้ำโยนโยนนะคะระกำช้ำในหรือไทย รักมาลาย กลับกลับตัวกลับค่ะระรักมาลาย กลับ อันนี้จะรู้สึกจะมาจบที่จุดกลับอย่างนี้นะคะมาที่จมูกนะกลับกลายหายไป ระ ช้ำระกำรู้ไทยรักมาลายอ๋อ รักค่ะ รักไปที่จมูกจะง่ายขึ้นค่ะรัก มาลาย กลับ จมูกเหมือนกันนะกลับกลายหายไป ถ้าแบ่งลมทันแบ่งแบ่งได้ค่ะคำนี้จะได้มีแรงส่งตรงหายไปเพราะปีนพอสมควรนะคะ ใครเข้าเข้าแตะก็พอค่ะ เขาชิงดวงใจ ให้เรามองไม่ ไม่ ไฟฝ ฝัน ซ่อน รัก ซ่อนรัก ระวังนะคะอันนี้นะรอยต่อสำคัญ เจ็บปวดใจนัก น่ารักเอ่ยรักเอ่ยอันนี้จมูกนะคะ จะไม่ใช่เป็นรักเอ่ยแต่ถ้าชอบได้เหมือนกันหมดนะคะจะเป็นน่ารักเอ่ยก็ได้แต่หนูจะรู้หนูจะรู้สึกว่ามันขาดขาดนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้า ในมุมหนูเนี่ย <laughs> คิดว่ารักเอ่ยน่าจะสวยกว่านะออมออมกอดออมกอดพี่เคยออมออมเหมือนกันนะคะสังเกตดูนะคะเพลงนี้เนี่ยมันจะมีการ มันจะมีการบิดบิดอยู่นะคะคือไม่ได้ร้องตรงคำเขียนเลยซะทีเดียวนะคะคือถ้าเกิดร้องตามคำเขียนเลยเนี่ยบางทีแล้วมันอาจจะไปยากนะคะอาจจะเป็นอุปสรรคในการร้องได้ นะเพราะฉะนั้นมันก็จะ บิดบิดนะคะ ออมกอดพี่เคย ได้ชมชาย ทำนองเดินทำนองเหมือนกันเลยนะคะไอ้ท่อนที่จังหวะจะปีนเนี่ย อ้อมกอดพี่เคยได้โยนเหมือนกันนะคะได้ได้ชมชาย ทุกคืนวัน ตัวทุกค่ะจะเป็นทุก คืนวันทุก จะมาปิดที่จมูกก็ได้หรือจะเป็นทุกคืนวันแต่ถ้าหนูในฐานะคนร้องรู้สึกว่าไหนง่ายกว่ากันก็คือ ถ้าเปิดอาจจะง่ายกว่าทุกคืนวัน อันนี้คือเปิดนะคะถ้าจะปิดก็เป็นทุก คืนวัน ได้เหมือนกันนะคะคือนอกเหนือจะปิดแล้วมันจะมีการเอื้อนเล็กๆนะทุก คืนวันหรือบางคนอาจจะชอบทางเอื้อนนะคะทางแบบ ใช้เอื้อนเยอะหน่อยก็จะเป็นทุก คืนวัน อันนี้จะกลิ่นไปทางลูกทุ่งเลยนะคะทุก คืนวัน นะคะ เอาที่ชอบชอบ ไม่เห็นหัวใจว่าใจ ผูกพัน กระทิ้งก็พอค่ะผูกพัน ไม่สงสารฉันหรือไร หรือไร แก้วตา ไม่สงสารฉันหรือหรือไรไม่สงสารฉัน ไม่สงสารฉันไม่สงสารฉัน ไม่สงสารฉันหรือไร ผูกพันไม่สงสารฉันหรือไร นะคะแก้วตา รักเอ่ยจงกลับมาทิ้งเสียงก็พอนะคะ อย่าร้าง เล่นได้ค่ะ เริ่มราฉันยังหวังคอยหวังหวังคอยจะไม่เป็นหวัง คอยจะไม่ใช่นะคะหรือถ้าชอบก็ได้เหมือนกัน นะคะ หรือว่ามีช้อยมาเสนอถ้า อ่าชอบก็ไปได้นะคะ ฉันยังหวังคอยแต่เบื้องต้นเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอ นะคะเป็นไงกันบ้างคะยากไหมคะแบบนี้คือเอ่อ แต่ส่วนตัวหนูมองเนี่ยหนูคิดว่าเป็นวิธีการที่ทุกคนสามารถฝึกตามกันได้นะหนูไอ้เวลาที่หนูบอกว่ายากอะค่ะมันไม่ได้ยากมันไม่ได้ยากในแง่ของการที่ โอ้โหร้องยากร้องตามไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แค่บางทีเนี่ยมันต้องมีการเปรียบเทียบเพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นภาพว่า เนี่ยถ้าในมุมหนูอะเวลาที่หนูฝึกร้องเพลงเนี่ยกับ กับวิธีการประมาณนี้เนี่ยหนูมีมุมยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนความคิดเห็น เป็นความคิดเห็นนะคะเพื่อที่จะ ให้ทุกคนได้ลองเปรียบเทียบกันดูนะคะได้ลองฝึกเปรียบเทียบฝึกลองฟังฝึกลองซ้อมตามกันดูว่าไอ้สิ่งที่หนูพูดเนี่ยทุกคนเห็นเหมือนหนูไหมหรือถ้าจะเห็นต่างก็ไม่เป็นไรนะคะที่จริง มันเป็นเรื่องของมุมมองอะค่ะเนาะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะยากเกินไปนะคะหนูก็ยังมั่นใจว่าทุกคนสามารถฝึกตามกันได้แน่นอนนะคะ ต้องคอยดูจอบ่อยๆนะต้องขออภัยค่ะเพราะว่าบางที <laughs> ถ้ามันค้างเนี่ยมันเหมือนหนูจะพูดคนเดียวยาวๆนะก็เลยต้องเฝ้าระวังอยู่แบบทั้งมอนิเตอร์สองฝั่ง นะคะโอเคค่ะก็จบกันไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะผลงานเพลงปลูกรัก นะคะ ก็ถ้าชื่นชอบยังไงก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะเช่นเคยก็ขอฝากรายการเคล็ดลับนักร้องนะคะรายการที่จะนำเคล็ดลับดีๆในการร้องเพลงเนี่ยมามอบมาฝากทุกท่านซึ่งแต่ละเพลงก็จะมีรายละเอียดมี detail ที่แตกต่างกันไปนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสามารถ เอ่ออย่าลืมนะคะกดติดตามแฟนเพจนะคะเพื่อที่จะดูนะคะว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยหนูจะมาเจอทุกท่านได้วันไหนบ้างแล้วก็จะมาสอนเพลงอะไรบ้างจะได้เตรียมตัวกันถูกนะคะท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังในวันนี้ค่ะถูกอกถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะตั้งใจมากๆเลยอยากให้ทุกคนได้ประโยชน์จากการรับชมจริงๆนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย